สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
น่ารักนี่เราก็เอาไว้ถ่ายรูปได้เลย
นี่ จะให้แบบว่านี่เออเขาเรียกอะไรนะ นะ ผู้ใดเสียวกลับบ้านนั่นน่ะยืนเธอเลยอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะอุ้ยเหมือนอาโล่เลยอะ
เสียดายไม่ได้ไปเลยโอ้อันนี้ก็เหมือนธัญญาอันนี้ก็เหมือนนาโร่ เสียดายไม่ได้ไปใครมาเจอกันนะแต่ละมีหลายคนนะถึงแล้วอ่ะ
เจอกันที่หน้าจอนะคะพี่ๆใครจะเข้ากลุ่มนะคะ
มีพี่ๆหลายคน
กดเข้าไปดูในน้องฟ้าก็ได้ หรือใครมีน้องลาแอดก็เข้าลาแอดได้ เดี๋ยวจะเมนให้แป๊บนึงพี่วินนี่เข้าไปเมนลาแอดให้หน่อย
เพียทุกคนมีหมองยืนทั้งทึงพอ อิจฉาคนไปจัง
เดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปพาคนไปดูขึ้นไปย่า
เออขึ้นไปแล้วนึง เจอกันใน live stream นะจ๊ะนะ
เจอกันใน live stream ค่ะใครซื้อบัตรแล้วใครอยากดูบ้างกดซื้อบัตรได้เลยตอนนี้ยังทันนะคะ
งานอะไรคะ
งาน meeting ค่ะ
<laughs> งานแต่ง
meeting นะคะ live stream กลุ่มปิดนะคะบัตรราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนใครอยากดูอาโล่ร้องเพลงครั้งแรกนะคือนางพยายามมากคือแบบร้องร้องเพลงคือเป็นคนที่แบบชอบร้องเพลงแต่ว่า ยังแบบร้องเพลงไม่เป็นแต่อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่แบบพยายามแล้วก็ตั้งใจเพื่อแม่แม่พี่พี่ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นใครอยากดูอาโล่ร้องเพลงครั้งแรกนะคะกดซื้อบัตรได้เลยทางน้องเขียวนะคะ แอท เอ วาย ห้าแปด เอ้ยไม่ใช่ แอท
เอ ว ายเอ
เอวาย เอ ห้าแปดนะคะ
นี่นี่ที่นี่พิมพ์มาแล้ว
ปักหมุดให้แล้วนะบัตรราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่พี่แป้งต้องหันหนังนะพี่ เอ
เขาบอกว่าให้กูไปปักตะไคร่มือน
อ เห็นไหมไม่ตกวันนี้ก็ไม่ตก <laughs> จริงปะ
โยนช่อดอกไม้แล้วหนึ่ง
ตรงนี้เป็นที่โยนช่อดอกไม้
เออเออเออ เตรียมรับดอกไม้กันเด้อทุกคนมานะ
<laughs> เตรียมแล้วดอกไม้นะ
สวัสดีสี่ร้อยคนค่ะตอนนี้เรามาดูสถานที่จัด meeting พรุ่งนี้นะ
ใช่นุ่น เอาให้ดูนะพี่ๆนี่เดี๋ยวใครจะนั่งตรงไหนนะ ใครมาก่อนได้จองที่นั่งก่อนนะ นี่
พระเจ้ากสิเฝ้ามา
<laughs> ผู้ใดสีนางคางคอยกระดังเด้อ เด้อเด้อเด้อเห็นบ่นั่นอโลยุหันนี้นี่อโลอยู่นี่อโลโบกมือหน่อย เออใครอยากเห็นอโลร้องเพลงนะคะทุกคนเจอกันนะ กดได้เลยนะคะ แอท เอ วาย เอ ห้าแปด นะคะ เอ วาย เอ ห้าแปด นี่รัก meeting รักข้ามโขงนะคะนะคะ อยู่หน้าเวทีเด้อ
ผู้ใดมาบ่ม่วนนั่นมาบ่ฮอดเด้
ใช่ต้องแบบว่ามาเต้นนะเต้นหน้าฮานนะคะ พี่เจมมีมีมีที่ให้เต้นหน้าฮานใช่ไหม เออมีที่ให้เต้นหน้าฮานด้วยนะไม่ต้องกลัวได้เต้นหน้าฮานแน่นอนนะคะ นี่แล้วก็จะเต้นหน้าฮานเดินนี้นะคะทุกคน เจอกันครับเจอกันค่ะโอ้ยหน้าฉันอโลไม่ไม่ใส่ฟิลเตอร์ <laughs> เดี๋ยวขอใส่ฟิลเตอร์กันนะ ตึงตึง ไหนวะ โอเคสวยแหละ <laughs> ก็ใส่กับสดๆกันไปเลยสิคะ บรรยากาศได้เลยใช่บรรยากาศจะแบบอบอุ่นนะคะทุกคน อบอุ่นนะ เราก็จะมีพัดลมกรุบๆแต่ก็จะไม่ร้อน อ่ะตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก <laughs> เอาตัวไหนล่ะวันนี้อโลก็อโลบอกถูกไงงวดที่แล้ววันที่แล้ว
อโลว่ามันเจ้าพอเนาะ
น่ารักไหม มาขอเลขในไล่แล้ว น้องย่าพี่อยากได้คลิปไปลงตะกร้าค่ะมา
อาโลบอกว่า
อยากได้คลิปไปลงตะกร้าใช่ไหมคะ
อาโลบอก
ที่รักมา เขาอยากได้คลิปไปลงตะกร้า กลับกล้องให้หน่อย อ่ะบันทึกหน้าจอค่ะพี่
stream กลุ่มรัวๆเลย
ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะเราจะเริ่มไลฟ์พี่ๆเราจะเริ่มไลฟ์ประมาณ
นั่งไหลไหมจะได้ไม่ร้อน
หกโมงนะ
หกโมง
เริ่มไลฟ์ประมาณหก หกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่มไม่เกินนี้ใครที่อยากดูนะต้องเตรียมตัวตั้งแต่แรกเพราะว่าก่อน live stream ก่อนเปิดคอนเสิร์ตเราจะมีคลิปเปิด
อืม
นะเราจะมีคลิปเปิดซึ่งใครที่มาในงานก็แนะนำว่าควรจะเข้ากลุ่มไว้ดู live stream ด้วยเพราะว่าคลิปเปิดอ่ะจะมีแค่ใน live stream เพราะว่าที่งานเราไม่มีจอ จออะไรวะ
แอล
มอนิเตอร์
จอโปรเจคเตอร์
เออโปรเจคเตอร์มอนิเตอร์มา
เออโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
แต่ใส่ว่า
ไม่มีโปรเจคเตอร์ก็เลยขึ้นแค่ในใน live stream นะใครที่มาในงานก็เข้ากลุ่มกันได้นะคะแล้วก็คนในงานก็จะแบบดูดูคลิปตอนเปิดอะในใน live stream ก่อนอ่า
อืม
มีเซอร์ไพรส์เยอะ
แล้วก็พอเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเข้ามาเป็นงาน จริงตอนเล่นคอนเสิร์ตเราก็ดูของจริงได้ ใครที่ไม่ได้มานะคะก็ดูกันอยู่บ้านแบบชิลๆเต้นกันอยู่บ้านได้เลยนะคะนี่น่ารักมากดูแบบภาพกว้างๆ
บรรยากาศดีมากใช่ค่ะบรรยากาศดีมากเออเออเออยุงกัด
ไหน
เขาจองฝั่งนี้นะเพราะว่าหน้าเขาสวยฝั่งนี้เขาต้องอยู่ฝั่งนี้
อืม อ่ะซื้อบัตรกันได้นะคะทุกคนเก้าสิบเก้าบาทนะ
เก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆเดี๋ยวเอ่ออาจารย์ตูนกับพี่ท็อปชีวินก็จะมาด้วย จริงๆอ่ะมันเป็นวันเสาร์ถ้าอย่างนั้นนะทุกคนคือ เราอาจจะได้เจอพี่ๆหลายคนกว่านี้ <laughs> ขอบคุณพี่ก้องกับพี่เบลกับพี่เบิ้ลมากๆเลยที่ช่วยโพสต์โปรโมท live stream ของเรานะคะ พี่ก้องก็โพสต์แบบโพสต์น่ารักมาก พี่เบลก็โพสต์น่ารักมาก แต่คนที่โพสต์ไม่น่ารักก็คือคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ มันบอกว่ามันจะจัด live stream รักข้ามยุโรปแข่งกับหนู
<laughs> บัตรสามแสน
<laughs> บัตรสามแสน
แต่งวันไหนคะพนะเอาเขาเข้าใจว่าเป็นงานแต่งหมดเลยเด้เนี่ย
ไม่ใช่งานแต่งทุกคน
<laughs>
อันนี้คือเป็นงาน meeting นะคะ จัด meeting แฟนคลับ จริงๆเราจะไม่ได้ live stream นะ แต่ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ที่แบบเขามาไม่ได้เขาอยากดูนะคะ เราก็เลยโอเคจัด live stream ก็ได้ แต่เอาในราคาบัตรที่แบบว่าพี่ๆเข้ามาดูกันได้แบบชิลๆก็คือ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
บ่เน้นกำไร
ใช่ไม่เน้นกำไรแล้วก็ขาดทุนจริงๆนะคะ
<laughs>
ขาดทุนจริงๆ <laughs> แต่ว่าก็เออเพื่อความสุขของทุกคนเพราะว่าทุกคนก็แบบ
เพื่อความสุขไง ใช่
support เรามามาตลอดเลยที่ผ่านมาในเรื่องของสินค้าฉลองเอย่าไฟเบอร์อะไรอย่างนี้ด้วยเราก็เลยแบบว่าเอออยากจัดให้ทุกคนแบบได้มาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็พี่ๆแม่ๆที่มาในงานก็
มีรางวัลให้ เอฟซี
ใช่
หรือเปล่าเขาถาม
มีรางวัลให้ เอฟ ซี หรือเปล่า
แต่ทุกคนจะมีของฝากติดมือไปทุกคน
ใช่ใครใครที่มาในงานก็มีของฝากติดมือไปทุกคนนะ
ใช่
อืมอาจจะไม่ได้แบบยิ่งใหญ่หรือราคาสูงมากแต่ก็ให้ด้วยใจ
ใช่
<laughs>
<laughs> ของขวัญพิเศษก็คือยัง ต้องไปหาของขวัญพิเศษได้เนี่ย
หาของขวัญพิเศษที่เล่นเกมเหรอ
ใช่
เพราะเขาต้องไปหาของขวัญพิเศษใช่ไหม
สักห้ารางวัลอะ <laughs>
เอาเราไปเอาเสื้อเราในตู้เลยไปแล้ว
ในงานนะทุกคน อืม เสียสละของส่วนตัวมาคนละสองชิ้น
โอเค
<laughs> ต่อคนในงานเท่านั้นนะที่จะได้
ใช่คนในงานนะที่จะได้
<laughs>
อ่ะบัตรราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้านะคะ เข้ากลุ่มกันได้นะคะ งานนี้ก็ตั้งใจทำมากๆทุกคน ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบยังไง
พี่เขาบอกว่า
แต่ว่าก็ตั้งใจทำทำครั้งแรกทำ meeting ครั้งแรก
แค่ได้ไปเจอน้องๆก็ดีใจแล้ว พี่เขาบอก
ขอบคุณครับ
หลายคนหลับไปฮอดแล้ว
ฮะ
หลายคนฮอดหลายคนแล้ว
แสดงว่าอยู่โรงแรมกันหลายคนแล้วแน่ๆเลย
แบบ เออ
โรงแรมอยู่ข้างหลัง
ใช่ไหม
ใช่
เป็นสีฟ้า
บางคนนั่งเครื่องมา <laughs> บางคนนั่งรถมาไกลมาก
เอานี้เหรอให้
ไม่ได้
<laughs>
ขอดูหน่อย
พระเจ้าหนีมันละ <laughs> รอในกลุ่มนะคะ ได้เลยค่ะ
แถวห้องฉันนี่
<laughs> ย้ำหักกันนะพี่น้อง
มาห้องแห้ง
<laughs> ว่าที่ ฟาดอีหยัง <laughs> ตื้อดื้อจังเต้นไม่หยุดเลยค่ะ ตื่นเต้นเลยทุกคนตื่นเต้นมาก
มามากินมะม่วงน้ำกันไปอยู่ใกล้ๆนี่